ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการติดตามตรวจสอบประเมินผลและนิเทศการศึกษา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ โรงเรียนบ้านดอนแยง ตั้งอยู่เลขที่ เก้า หมู่ สิบแปด ตำบลหงาว อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย มีการจัดการศึกษาโดยยึดหลักปรัชญา การศึกษาคือการพัฒนาคุณภาพชีวิต ภายใต้คำขวัญ คุณธรรม นำปัญญา พลานามัยสมบูรณ์ เกื้อกูลสิ่งแวดล้อม อัตลักษณ์ของโรงเรียน วิชาการเด่น สีประจำโรงเรียน บานเย็นขาว วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ผู้เรียนมีสมรรถนะและทักษะที่จำเป็นในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตอบสนองความต้องการของชุมชน บุคลากรมีคุณภาพ จัดการระบบข้อมูลสารสนเทศด้วยสื่อเทคโนโลยี มีการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมทุกภาคส่วน ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลหนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านดอนแยงมีการบริหารจัดการอย่างเป็นระบบ ภายใต้การบริหารงานของท่านผู้อำนวยการธนงศักดิ์โพเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านดอนแยง โดยมีโครงสร้างบริหารงานทั้งหมด สี่ ฝ่าย ได้แก่ ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ ฝ่ายบริหารงานบุคคล และฝ่ายบริหารงานทั่วไป ฝ่ายบริหารงานวิชาการ ด้านการบริหารหลักสูตร โรงเรียนบ้านดอนแยงได้จัดทำหลักสูตรสถานศึกษาที่สอดคล้องกับหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน แต่งตั้งคณะกรรมการการพัฒนาและปรับปรุงหลักสูตรสถานศึกษา โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษา การจัดการเรียนการสอน ระดับปฐมวัย การจัดการเรียนการสอนระดับปฐมวัย ยึดหลักสูตรการศึกษาปฐมวัย พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ที่ครอบคลุมพัฒนาการทั้งสี่ด้าน ได้แก่ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์จิตใจ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา เด็กได้เรียนรู้ผ่านกิจกรรมเรียนปนเล่น กิจกรรมการสอนแบบ Active Learning กิจกรรมการทดลองบ้านวิทยาศาสตร์น้อย กิจกรรมโครงงาน นอกจากนี้ยังได้บูรณาการทักษะวิชาภาษาไทย ภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และสุขศึกษา โดยได้รับการสนับสนุนคุณครูที่มีความถนัดตรงวิชาเอกมาช่วยจัดกิจกรรม เพื่อการเชื่อมต่อของการศึกษาระดับชั้นปฐมวัยกับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ซึ่งส่งผลต่อการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นที่สูงขึ้น ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน ครูผู้สอนทุกท่านมีการวิเคราะห์หลักสูตร และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นการจัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning รวมไปถึงการจัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ตามพหุปัญญา ดนตรี กีฬา ศิลปะ และเทคโนโลยี ตามความต้องการและความถนัดของผู้เรียน การใช้สื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ครูผู้สอนวิเคราะห์และวางแผนการสร้าง จัดหา และใช้สื่อนวัตกรรมการเรียนรู้ที่ทันสมัย หลากหลาย และสอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ของผู้เรียน การวัดและประเมินผลผู้เรียนตามหลักสูตร โรงเรียนบ้านดอนแยง มีการกำหนดโครงสร้างและจัดหาเครื่องมือวิธีการวัดประเมินผลที่หลากหลาย ที่สอดคล้องกับมาตรฐานตัวชี้วัด และการทดสอบระดับชาติ ที่สามารถใช้ประเมินได้ตามสภาพจริง การขับเคลื่อนกระบวนการวิจัยเพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ ครูผู้สอนได้มีการวิเคราะห์ปัญหาในสภาพปัจจุบัน กำหนดแนวทางดูนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เพื่อแก้ปัญหา รวมถึงการสร้างและพัฒนาเครื่องมือนวัตกรรมที่สอดคล้องกับปัญหาที่ต้องการแก้ไข การขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายใน โรงเรียนบ้านดอนแยงได้ดำเนินโครงการนิเทศภายในสถานศึกษา โดยวิเคราะห์สภาพปัญหา ความต้องการ การจัดทำแผน และการแต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศภายในโรงเรียน รวมถึงการทำรายงานการนิเทศภายในอย่างเป็นระบบ การขับเคลื่อนกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน โรงเรียนบ้านดอนแยง มีกิจกรรมส่งเสริมความรู้ความสามารถตามความถนัดและความสนใจของผู้เรียน มีการดำเนินกิจกรรมลูกเสือ ยุวกาชาด รวมถึงกิจกรรมแสดงออกถึงความสามารถด้านดนตรี ศิลปะ และกีฬา การประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนบ้านดอนแยงได้จัดทำคู่มือตามกรอบกฎกระทรวงการประกันคุณภาพการศึกษา พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นโยบายปฏิรูป ระบบการประเมินและประกันคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา และประกาศมาตรฐานการศึกษาระดับปฐมวัยและระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้การดำเนินงานสำเร็จลุล่วงอย่างมีประสิทธิภาพ และพร้อมสำหรับการประเมินคุณภาพภายนอก ฝ่ายบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านดอนแยง ดำเนินงานด้านงบประมาณ โดยยึดหลักความถูกต้อง โปร่งใส สามารถตรวจสอบได้ ปฏิบัติตามหลักเกณฑ์และข้อกำหนดอย่างเคร่งครัด ตั้งแต่กระบวนการวางแผนปฏิบัติการประจำปี ให้สอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาของโรงเรียน ด้านงานพัสดุและสินทรัพย์ มีการควบคุมให้มีการจัดซื้อจัดจ้างตามโครงการในแผนงบประมาณประจำปี ผ่านระบบจัดซื้อจัดจ้าง ภาครัฐ อี จี พี การจัดทำบัญชีเบิกจ่ายวัสดุที่เป็นปัจจุบัน การจัดทำข้อมูลสินทรัพย์ ผ่านระบบ โอ บี อี ซี Access มีการวิเคราะห์ผลการใช้งบประมาณเมื่อสิ้นสุดปีงบประมาณอย่างถูกต้อง รวมทั้งมีการตรวจนับและตรวจสอบพัสดุประจำปี แล้วรายงานผลไปยังหน่วยงานต้นสังกัด และสำนักงานตรวจเงินแผ่นดิน จังหวัดเชียงราย ด้านการเงิน มีการจัดทำบัญชีควบคุมการเบิกจ่าย และรายงานการใช้งบประมาณอย่างเป็นระบบ เป็นปัจจุบัน และสอดคล้องตามวัตถุประสงค์ ทั้งการรายงานเงินคงเหลือประจำวัน การรายงานการรับบริจาค ผ่านระบบ e-donation และรายงานข้อมูลการเงินด้านการศึกษาของสถานศึกษาในแต่ละรอบปีงบประมาณ ผ่านระบบบัญชีการศึกษาขั้นพื้นฐาน หรือ e-budget ฝ่ายบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านดอนแยง มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเก้า คน มีการวางแผนอัตรากำลังสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยวางแผนให้สอดคล้องกับความรู้ความสามารถของแต่ละบุคคล จัดทำคำสั่งตามภาระงานที่ได้รับมอบหมาย มีข้อมูลบุคลากรที่เป็นปัจจุบันถูกต้อง มีการประเมินผลการปฏิบัติงานประจำปีของบุคลากรอย่างเป็นระบบ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากรตามความสามารถและความต้องการของแต่ละบุคคลให้มีสมรรถนะตามมาตรฐานวิชาชีพ มีการจัดทำโครงสร้างบริหารงานของแต่ละฝ่ายอย่างชัดเจน มีการรายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครูรายบุคคล เสริมสร้างขวัญและกำลังใจให้กับบุคลากรในการปฏิบัติงานของสถานศึกษา ฝ่ายบริหารงานทั่วไป การบริหารจัดการระบบข้อมูลสารสนเทศและเทคโนโลยีการศึกษา มีการจัดทำระบบฐานข้อมูลสถานศึกษา มีการอบรมพัฒนาบุคลากรให้มีทักษะในการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน ด้านอาคารสถานที่สิ่งแวดล้อมและบรรยากาศในห้องเรียน โรงเรียนบ้านดอนแยงได้มีการตกแต่งปรับปรุงภูมิทัศน์ให้สะอาด สวยงาม มีความปลอดภัย และเป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับนักเรียนได้ศึกษานอกห้องเรียน มีการปรับปรุงซ่อมแซมอาคารเรียน อาคารประกอบ สถานที่และอุปกรณ์อื่นๆที่ชำรุด ให้สามารถใช้งานได้อย่างปลอดภัย มีการจัดทำห้องเตรียมนักเรียนก่อนอนุบาล เพื่อวางแผนการรับนักเรียนในอนาคต การบริหารจัดการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนบ้านดอนแยงได้มีการดำเนินการเยี่ยมบ้านนักเรียน เพื่อได้เห็นสภาพความเป็นอยู่ ปัญหาของนักเรียน เพื่อหาแนวทางในการดูแล ส่งเสริม พัฒนาและแก้ปัญหาเป็นรายบุคคล ได้มีการประสานหน่วยงานต่างๆ เพื่อขอรับทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ได้มีการคัดกรองนักเรียน การดูแลและช่วยเหลือนักเรียนที่บกพร่อง และส่งเสริมนักเรียนที่มีความสามารถพิเศษ เช่นทางด้านดนตรี นาฏศิลป์ และกีฬา การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และประชาธิปไตยในโรงเรียน โรงเรียนบ้านดอนแยง ได้มีการจัดกิจกรรมอบรมคุณธรรมจริยธรรมอย่างสม่ำเสมอ มีกิจกรรมทำสมาธิสามเวลา ทำให้นักเรียนเรียนอย่างมีความสุข พัฒนาระเบียบวินัยในตนเอง ได้จัดกิจกรรมการเลือกตั้งประธานนักเรียน รวมถึงการประชุมคณะกรรมการนักเรียนทุกสัปดาห์ มีการจัดป้ายนิเทศเกี่ยวกับยาเสพติดให้โทษ การเดินรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมครูแด การจัดกิจกรรมแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดเป็นต้น ด้านความสัมพันธ์ชุมชน โรงเรียนบ้านดอนแยงได้มีการประชุมผู้ปกครองนักเรียน และร่วมประชุมประจำเดือนกับชุมชนเป็นประจำ ได้มีการประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนหลากหลายช่องทาง เช่น กลุ่มไลน์ผู้ปกครองโรงเรียนบ้านดอนแยง เฟซบุ๊กโรงเรียนบ้านดอนแยง และจดหมายข่าวเรื่องเด่นบานเย็นขาว เพื่อขอความร่วมมือ แจ้ง ประชาสัมพันธ์กิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และเป็นช่องทางติดต่อสื่อสารกับผู้ปกครองของนักเรียน ได้มีการนำนักเรียนร่วมกิจกรรมประเพณี พิธีกรรม และวันสำคัญกับชุมชน ในเขตพื้นที่บริการของโรงเรียน รางวัลและความภาคภูมิใจของโรงเรียนบ้านดอนแยง เป็นสถานศึกษาที่มีระบบและกลไกการบริหารจัดการคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาเพื่อการประกันคุณภาพการศึกษา ไอ คิว เอ Award ระดับยอดเยี่ยม สอง ปีซ้อน ได้รับรางวัลโรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานกิจกรรมวิทยาศาสตร์ สำหรับเด็กประถมศึกษา บ้านวิทยาศาสตร์น้อย ผ่านการประเมินกิจกรรมเสริมสร้างความปลอดภัยรอบด้านในสถานศึกษา ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเด่น เป็นสถานศึกษาที่ดำเนินการขับเคลื่อน One School One Soft Power สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขต สี่ เป็นโรงเรียนต้นแบบโครงการโพธิสัตว์น้อย ลูกขอพ่อแม่เลิกเหล้า มีผลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษา ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ได้คะแนน เก้าสิบแปดจุดสองสี่ คะแนน ระดับ เอ เอ มีการประเมินด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยรวมสองด้านอยู่ในระดับดี มีผลการประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนเฉลี่ยรวมสองด้านอยู่ในระดับดี มีคะแนนเฉลี่ยรายวิชา สี่ กลุ่มสาระการเรียนรู้สูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบทางการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก